สวัสดีครับ และคลิปนี้ผมก็ขอพาทุกคนนะครับมาดูเจ๊ตัดผักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ครับ อาชีพปลูกผักบุ้งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ เราจะต้องเรียนรู้กันไปไม่มีวัน จบสิ้นเหมือนกับอาชีพอื่นๆเช่นกันนะครับ ครับผมเองนั้นนะครับก็ ยินดีนะครับรับความรู้จาก ภายนอกนะครับ ใครเขาทำอะไรดี ผมเองก็ จำมานะครับ หลายๆคนหลายเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็ลงคลิปให้เป็นความรู้กับตัวกับผมมานะครับ ผมเองก็ จดจำนะครับและยินดี รับ ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ เพราะอาชีพปลูกผักบุ้งนั้นก็ไม่ได้เป็นอาชีพที่ตายตัวนะครับ ไม่ได้เป็นอาชีพที่ หยุดหยุดนิ่งนะครับ ก็ บางครั้งอากาศก็สำคัญนะครับ อากาศก็สำคัญ ยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้นะครับ จะมีฝนเกือบทุกวัน ฝนหนักบ้าง ฝนโปรยๆบ้าง ปล่อยๆบ้างนะครับ ครับ และช่วงนี้นะครับ ผม ก็ขอพูดเรื่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับเรื่อง ปุ๋ยใส่ผักบุ้งนะครับ ซึ่งถ้าจริงๆแล้ว ใส่ปุ๋ยมากไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ ผมเองก็เพิ่งได้ค้นพบนะครับ การ ใส่ปุ๋ยนะครับว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยผักบุ้งทุกรอบนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนี้นะครับ หน้าฤดูอื่นก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่สำหรับตัวผมเองนั้นนะครับ เผอิญนะครับ เผอิญที่น้องๆเขาได้กลับบ้านกันไปนะครับ พื้นบ่อสิบไร่นะครับ ผมเองก็ ไม่ได้ใส่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่น้องๆไปกลับไปนะครับ ผมเองเพิ่งจะใส่ปุ๋ยแค่ ครั้งเดียวนะครับ กับ และ ก็จะมีคำถาม ย้อนถามกลับมาว่าแล้วมันไม่แข็งเหรอ จริงๆแล้วไม่แข็งนะครับ ผักบุ้งไม่ไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ฝนปล่อยๆมาผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่า ถ้าผักบุ้งได้ได้ฝนนะครับ ได้ฝนปล่อยๆฝนละอองละอองด้วยซ้ำแล้ว ผักบุ้งเขาจะอ่อนและงามมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผม น้องๆเขากลับไปนะครับ ผมก็ตัดผักไม่ทัน ผมเองก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตั้งแต่น้องๆเขากลับไปนะครับ ผมเว้นปุ๋ยถึงสองครั้งด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้า กลัวว่าจะแข็งหรือกระด้างนะครับ ในช่วงฤดู ฝนนี้นะครับ ใส่ครั้งเว้นครั้งก็ยังได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ เพราะว่าใส่ไปแล้วก็ตัดไม่ทันกลัวว่าผักบุ้งจะเสียบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับ จึง จึงไม่ได้ใส่โดยบังเอิญนะครับ ครับ ก็จึงค้นพบว่าจริงๆแล้วในช่วงฤดูฝน เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยทุกครั้งทุกรอบหลังจากที่ตัดผักเสร็จนะครับ ผมเคยตอบคำถามนะครับ หรือเล่าให้ผู้ติดตามฟังอยู่เสมอว่าตัดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยกันเลย ซึ่งจริงๆไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ ผมต้องขอโทษนะครับ ผม รู้เรื่องนี้โดยบังเอิญนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ น้องๆเขาไปผมก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยิ่งใส่ปุ๋ยก็ยิ่งกลัวตัดไม่ทัน แต่จริงๆแล้วที่ผมเคยเห็นหลายๆบ้านนะครับ ที่เขาใส่ปุ๋ยไม่หยุดนะครับ ในฤดูฝน ผักบุ้งเขาจะยืนยืนต้นนะครับ เป็นยอดตั้งๆ หรือที่เรียกกันว่า ยอดไอ้โต้งนั่นเองนะครับ ผักบุ้งจะไม่ทอดยอดอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ผักบุ้งเขาจะไม่ทอดยอด ออกลงมาเลื้อย แต่ถ้าเราเว้นไว้นะครับ ปล่อยให้ผักบุ้งนั้น ใบเขียวอมเหลืองนิดๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบเหลืองนะครับ ให้ใบเขียวอมเหลืองบ้างนิดๆนะครับ ผักบุ้งจะทอดยอดได้ดีนะครับ เพราะว่าฝนตกหนึ่งครั้งก็เท่ากับ การใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ลองลองดูได้ครับ ไม่จำเป็นนะครับ ลองลองดูสักแถวหนึ่งก็ได้นะครับว่า เราจะใส่ปุ๋ยเว้นบ้างจะเป็นอะไรไหม ครับ ของผมดกมากนะครับ ดกมาก ดกมากมากมากจริงๆนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าตัดไม่ทันแล้วนำมานำเรื่องแบบนี้มาพูด แต่ก็ขอนำ เรื่องราวจากที่น้องๆเขากลับไปมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ